แป๊บนึงนะออกแบบ
<laughs> หนูเห็นหนูเห็นว่าพี่ไม่ได้เปิดกล้อง
พร้อมยังครับ พร้อมนะ ห้าสี่คุณมาเข้ามาวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไป
อ่ะออกแบบตอนนี้ละครพรุ่งนี้ต้องจบ
ใช่พรุ่งนี้ตอนจบแล้วตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆแบบ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะจบแล้วอ่ะ
เคลียร์คิวเลยไหมพรุ่งนี้ต้องแบบว่าเกาะติดหน้าจอ
พรุ่งนี้จะไปดูละครตอนจบพร้อมกันกับพี่ๆค่ะ
เออ spoil นิดนึงได้ไหมเพราะว่ามีหลายแบบว่าหลายคนพูดแบบว่าเหมือนพูดเหมือนไม่เหมือนกัน ตอนจบเป็นแบบไหน
ไม่ได้ เดี๋ยวโดนว่า
เออเอาเป็นว่าตอนจบอะยิ้มไหม
ไม่บอกค่ะต้องติดตาม
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์คนดูไหมฮะ สำหรับตอนจบ
เซอร์ไพรส์ไหมเหรอคะ เราว่า
ไม่มีหักมุมเนาะ
จะโดนจะโดนดราม่าตามหลังหรือเปล่าเออ
<laughs> เออ
โอ้แต่ทุกคนทักมาบอกว่าโดนหยุมหัวแน่ค่ะเยอะมากเลย
เออ
<laughs> เหมือนแบบตัดหักมุม
เออ จริงๆอันนี้เรื่องนี้คือเกินฝันเราไหมเพราะว่าเกินคาดเรามากไหม
จริงๆดีใจมากเลยค่ะ แบบรู้สึกอบอุ่น เออตัวละครลิตามันโดนด่าเยอะแหละ แต่ว่าแบบหนูว่ามันคือ feedback ของแบบมันคือ feedback ละครอะคือ feedback คนดูอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งมัน impact กว่าตอนกว่าแบบกว่าตอนหลายๆโปรเจกต์ที่ผ่านมา เพราะว่าความความละครความแบบจำนวนคนดูเยอะแล้วแบบ เขาบอกว่าเรตติ้งก็ดีแล้วแบบคนก็ติดตามคนอิน
อืม
ได้ดูไหมคะ
ดูค่ะ
เออ
ปลื้มปลื้มไหมครับในฐานะเราเป็นนักแสดงแล้วมีคนชื่นชอบมากขนาดเนี้ย
ปลื้มค่ะ หนูว่าปลื้มที่คนติดตามแล้วแบบอินไปกับ ตัวละครมากๆ แบบบามาคือถามเลยว่า อันนี้คือยังไงแล้วยังไงต่ออาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ หนูก็แบบไม่บอกเลยนะแบบทุกคนต้องดูเอง
เราเราเคยโดนพี่อันเรียกเข้าไปห้องเย็นเหมือนคนอื่นไหมเหมือนพี่โอเหมือน
คืออะไรอ่ะ
ห้องเย็นอะห้องดำห้องอะไรเนี้ยที่เขาต้องเรียกไปปรับทัศนคติหรืออะไรเนี้ยเราเคยโดนไหม
<laughs>
ไม่เคยค่ะ ไม่เคย จริงเหรอมันมีอย่างเงี้ยด้วยเหรอคะ
อ่าของพี่แอนคือผู้จัดสุดเนียบนะ
หนูว่าพี่แอนเขาเนียนเพราะว่าเขาละเอียดเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดแบบตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าแบบการแบบ การแสดงของเราเงี้ยเขาแบบเขาให้ advice เราเยอะมากๆ เพราะว่าอย่างผมหยิกๆของลิตาตอนแบบเจ็ดปีแรกพี่แอนเป็นคนคิดนะคะ
อ๋อ
อืม
แบบเป็นผมจริงเราไหม
ผมจริงค่ะ หนูเหมือนใส่วิกเหรอหนูเสียใจนะ
เออมันแบบ
หนูม้วนทุกวันเลย หนูม้วนเป็นชั่วโมงเลยนะ หนูม้วนค่อยๆม้วนทีละเส้นเลยอะ
เออ อ่า
พอพอมาทำงานละครแล้วรู้สึกชอบไหมครับกับการที่แบบพอ
หนูว่าหนูได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะค่ะ
อืม
รู้สึกสนุก ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคะ กับไปกองแล้วมันกลายเป็นแบบกองเป็นครอบครัวอะ เพราะว่าเหมือนเราอยู่กันแบบเราโอ้ยโปรเจกต์พี่แอนก็เดี๋ยวโควิดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวอะไรก็มันก็สองปีอยู่นะคะแบบ
บรรยากาศเปลี่ยนไปมากไหมครับจากก่อนแล้วแบบเราทำจากภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยน หนูว่าคนละคนละแบบกันเลย ความอบความอบอุ่นอะคนละคนละอย่างกัน
อืมอันนี้คือคลุกคลีอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหม
อันนี้คุกคีอยู่ด้วยกันเลยใช่
เพราะว่าไปถ่ายทำไกลด้วยเนาะสถานที่ต่าง
ใช่ค่ะเอ้ย สถานที่ต่างๆออกแบบแบบ ไม่ค่อยได้ไป เหมือนตัวละครเราแบบอยู่ในเมือง อืม คนตอนนี้เขาไปลำบากกันขึ้นดอยเดินตึ๊กตึ๊กอ่ะอยู่บ้าน
ๆอยู่บ้านสบาย
ใช่อยู่สบายลิต้าอยู่บ้านอยู่แบบร้านทำผมใช่ค่ะ
ปล่อยให้ปล่อยให้มาริโออะไรเงี้ย ลำบากไปเนาะโดนน้ำเย็นๆอะไรนี้เนาะ
ใช่ใช่พี่อาถามทำไมไม่มาบ้าง
อ่า
แล้วในการร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างที่แบบพี่มาริโออะไร
ดีมากเลยแบบทุกคนแบบ คอยเตือนคอยแบบเหมือนคอยบอกคอยชี้แนะอย่างแบบบางครั้งมันมีหลายซีนเลยที่แบบออกแบบพูดเร็วอย่างในเรื่องทุกคนจะบอก feedback มาเออแบบพูดเร็วนะต้องปรับนะอะไรเงี้ยเอาแบบว่าเออขอบคุณนะคะเดี๋ยวแบบเอาไปปรับในแบบเรื่องหน้าที่ทำได้ เพราะว่าอย่างพูดเร็วก็มีแบบเหมือนพี่ย่าพี่ย่าก็แบบคอยบอกว่าเอ้ยอันนี้พูดเร็วเรายังฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแบบค่อยๆนะแบบเหมือนแบบค่อยๆชี้แนะกันน่ะอืม
ก็ต้องปรับปรับกันไป
ใช่ค่ะค่อยๆเรียนรู้กันไป
แต่เราก็มีคู่จิ้นเนาะแทนไทยในเรื่อง
ค่ะ
อะไรคะอะไรยังไงไป
ไม่จริงๆก็รู้จักกับป๊อปตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วฮะไม่มี
ก็ก็ยังมีการพูดคุยเล่นหยอกล้อกันหลังกองอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลังกองทำไมหน้าแดง
เออเป็นคู่จิ้นแล้วก็มาเป็นคู่จริงด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
ใช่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 คนนี้ไหมที่บอกว่าแบบมีคนคุยอยู่เราคุยกับป๊อปหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้ไปถามป๊อปเร็ว
อ่ะแสดงว่าใช่
เออ
ไม่รู้
จริงๆป๊อปเขาเป็นคนนิสัยอะไรยังไง
ค่ะ
กับป๊อปอะแทนไทยในเรื่องอะ
เอาในเรื่องหรือตัวจริง
เอาตัวจริงก็ได้
ตัวจริงป๊อปขี้อายขี้อายกับแบบถ้าแบบไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจริงๆแบบก็ซาซาผู้ชาย
อาถามถึงความรัก
แต่ว่าดูแลดีน่ารักค่ะ
แล้วความรักเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างจริงๆจริงรู้สึก
ค่ะ
เธอดูมีพิรุธอะออกแบบพอพูดถึงป๊อปอะ
เออ
ค่ะ
เธอดูมีพิรุธ
เออ
มันใช่ใช่ไหม
ไม่รู้
แต่ว่าก็คือคนคือแบบว่าคนที่รู้จักอะ
ใช่ใช่แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละคนรู้จักกันแถวนี้แหละค่ะ
ป๊อปแหละ
ไม่รู้
จริงๆจริงๆมันรู้สึกกดดันไหมกับการที่แบบมีคนมาคอยถาม
หนูกดดันพี่ๆเนี่ยตอนนี้หนูไม่กดดันเลยหนูกดดันพี่
ที่มีคนมาพยายามถามแบบว่าเอ้ยเป็นคนนู้นคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า กดดันไหมนะ
แล้ว
แค่ไม่เคยตอบมั้งค่ะ
อืมแต่เราไม่ค่อยมีเรื่องอะข่าวคราวเรื่องความรัก
อืม ไม่ค่อย
จริงๆเราไม่อยากเปิดหรือยังไงพี่ออม
หนูว่าหนูไม่ได้ปิด แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงไม่อาจจะแบบยังแบบคุยคุยกันอยู่ เรียนรู้กันไปก่อน แบบบางทีมัน บางทีเวลามันพิสูจน์ได้ บางทีเวลามันพิสูจน์ไม่ได้
แต่ไม่ได้เป็นเพราะหมอดูทักว่าถ้าเปิดแล้วจะเลิกกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะหลายคนก็เป็นแบบนี้ไม่เลย
ขอเบอร์หมอดูบ้าง
อืม
เผื่อจะ work
เออเอาบ้านนิดนึงได้ไหมว่าคนเป็นคนในวงการใช่ไหม
คนแถวๆนี้แหละค่ะ
ก็แถวนี้
แถวนี้คือใคร
คือวันนี้ก็มาด้วย
ไม่มา ไม่มา วันนี้ไม่มา
<laughs>
เป็นคนเป็นเป็นคนที่เรารู้จักกันแล้วใช่เป็นคนที่เรารู้จักใช่ไหมหมายถึงว่าชาวเน็ตทุกคนรวมถึงพี่นี่ก็รู้จักใช่ไหมอักษรย่อมาเลยปอปาป่ะ
ไม่บอก
อันนี้คือคบหาดูใจกันมาระยะเวลานานเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยกดดันมากเลยอ่ะ
อุ้ยนานๆทีเธอเจอเธอจะพูดไงออกแบบ
ช่วยด้วย
เออแฟนๆก็อยากรู้อะไร
เรื่องความรักอะเออ
เหรอ
อย่างเงี้ย
เออเหงื่อมือ
เหงื่อออกเหรอ
เหงื่อออกละเหงื่อออกละ
เหงื่อออกแล้ว
เออ
อย่ากดดันหนูเลย
จริง happy ไหม happy ไงกับการที่อยู่อย่างเงี้ย
happy ค่ะ happy
อืมเรามีการคุยกับเขาไหมว่าเอ้ยการที่แบบไม่ได้เปิดเผยตัวตนก็ดี
คุยคุยค่ะ คุยแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ปิด
เออ
แต่แค่ยังยังไม่ถึงเวลาเปิด ยังแบบยังยังศึกษากันอยู่
คือได้มีการตกลงในส่วนนี้ไหมครับเรื่องการเปิดตัวอะไรเงี้ยหรือว่าจะรอให้มันชัดเจนมากกว่านี้ก่อน
อืม
อืม
แบบนี้ก็สบายใจกว่า
ยังสบายใจอยู่
แล้วอย่างแบบไปกินข้าวหรือว่าไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยคือแบบต้องถึงขั้นแบบเดินห่างกันไหมอะไรอย่างงี้
ใส่หมวกเออใส่หมวก
อืม
ก็มีคนเห็น
ถ้าพี่จะเห็นพี่ก็เห็น
<laughs>
หนูว่าให้มันเป็นไป
โอเคนะโอเค
โอเคเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
<laughs>
อะไรจะขนาดนั้น
เหงื่อออก
เออมีพิรุธพอพูดคำ
เปิดฝากล้องแล้ว
แต่กับป๊อปคือเรียนเรียนมาด้วยกันใช่ป่ะกับป๊อปอะ
เรียนมาด้วยกันมั้งค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาเล่นละครด้วยกันครั้งแรกที่เจอกัน
ไม่ค่ะไม่ได้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อ๋อมันมีหลายเรื่อง
เหมือนเล่นเล่นตั้งแต่ เล่นตั้งแต่ Insomnia แล้วค่ะ
อ๋ออ๋อ
ของช่อง Insomnia ไปฉายช่องวันปะช่องวัน
อ่ะใส่ก่อนเลย
โอเคหนึ่งสองสาม